วันนี้นะครับวันที่2แล้วเราก็มาทานกันที่ร้านข้าวแกงราชบุรีนะครับ ในตัวเมืองเชียงรายนะครับ
ถูกครับ
รู้สึกว่าคุณกุ๊กกำลัง enjoy eating มากนะครับ อร่อยไหมครับ
สุดยอด
สุดยอด
ต้องมาชิม
ไปแดกบนเขาแล้วครับ สุดยอด อันนี้ของผมครับ ผัดแหนมกับผัดพริก กินก่อนดีกว่า ตอนนี้นะครับเราก็เตรียมตัวจะออกเดินทางเริ่มเที่ยวเชียงรายแล้วนะครับ เป็นวัน พูดง่ายก็เป็นวันแรกครับ เพราะว่า วันเมื่อวานจะเป็นการเดินทางซะส่วนใหญ่นะครับ คุณกุ๊กพร้อมเดินทางไหมครับ ไปไหนไปไหน จะไปไหน ไปไหน
นี่ไง
ไม่ใช่ อ๋อ
อาจารย์ถวันดัชนี
ไปบ้านดำนะครับ ของอาจารย์ถวันดัชนีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go เมื่อปากซอยนะครับเดินทางเข้าไป เมื่อสมัยเด็กๆครับผมเคยเข้ามาก็เดินเอา ก็เดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับก็เดินไปเรื่อยๆ ครับ ก็เดินเรื่อย ความเจริญ ก็จะเป็น ป่าก็ลดน้อยลง ครับ ลดน้อยโบราณ ก็มาถึง ที่ขุนน้ำนางนอนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ เข้าไปชมนะครับ ซึ่งน้อยคนนะที่มาที่เชียงรายจะแวะเข้ามาที่นี่นะครับ นอกจากคนที่รู้จักจริงๆ ครับ เหมือนเดินอยู่ในป่าครับ ก็จริงๆก็เป็นป่าครับ
อืม
ว่าไงครับคุณกุ๊กบรรยากาศดีไหมครับ
อากาศเย็นครับ
เย็นนะครับ
ประมาณว่า
5 โมง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> หมายถึงว่าอากาศ ยังหนาวอยู่ไงยังหนาวอยู่
ยังหนาวอยู่ไอ้หนาวไม่มาครับ
อ่า ไอ้หนาวไม่มาอด
ไอ้หนาวไม่มา อดครับ นี่ครับ แต่ว่าถ้าเมื่อก่อนจะสวยมากนะครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็สวย
อันนี้ก็ยังสวยอยู่อ๋อจำได้แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งจะค่อนข้างเละนะครับเพราะว่าข้างในครับตรงต้นไม้นี่ตรงอะไรนี่จะ พ่อค้าแม่ค้าเข้ามา
รู้ไหมครับนี่อะไร
กลางขายของได้ห้องน้ำครับ
ครับเยี่ยวครับ
เยี่ยวแล้วครับ ขี้ก็ได้นะครับ ห้องน้ำยังถ่ายนะครับ ขี่เสร็จแล้วเราก็จะกลับนะครับไม่ใช่เดินทางกันต่อไปนะครับ วันนี้เรายังไม่ได้เข้าข้างในเลย รู้สึกว่า หลังจากที่เป็นอุทยานนะครับก็จะ มีการดูแลรักษาดีขึ้นแล้วก็ ป่าไม้ก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจครับก็แวะเข้ามาได้นะครับ ทางก่อนจะถึงแม่สายนะครับช่วงโค้งพอดีอยู่ที่ บ้านจ้องซอย2นะครับ ก็สังเกตนะครับพอเห็นป้ายบ้านจ้องซ้ายมือ ก็ดูนะครับซอยที่2
หมู่ที่5
เขาไม่ได้เขียนจดหมายส่งไม่ต้องบอกหมู่ก็ได้ พี่ๆก็ดูแลนะครับพี่ๆทหารนะครับ อากาศเป็นไงครับตอนนี้อากาศ เป็นไงครับ
อากาศ อากาศสดชื่น
สดชื่นนะครับ
เย็น
แล้วหลานกาดนะครับ
โอ้ ตอบไม่ถอกเลย
นี่นะครับ เห็นทางไหมครับเห็นทางที่มุ่งไปสู่นี้ไหมครับ สุดก็จะเป็น ขุนน้ำนะครับที่เขาเรียกขุนน้ำเพราะว่า จะมีน้ำไหลออกมาจากเขานะครับ ก็จะมีป้ายนะครับห้ามทิ้งขยะ
เขาเปิดก๊อกอยู่ข้างบน
ไม่ใช่ มีคนดูแลอย่างดีนะครับ ตอนนี้เรามาเวลาก็ ประมาณ9 โมงกว่าแล้วครับ รู้สึกจะไม่มีผู้คน ตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาให้ลงเล่นน้ำได้หรือเปล่า แต่จำได้ว่าตอนเด็กๆมาถึงกระโดดเอาโดดเอา
โดดเอาด้วย
ใช่ เมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีสะพาน
เล่นท่ายากนี่หว่า
เมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีสะพานนะครับก็จะเป็นแบบว่าเอาไม้พาดเอาให้น้ำใสมากครับ กล้องอาจจะ ไม่สามารถ ถ่ายให้เห็นถึงความใสได้นะครับ ความจริงบรรยากาศสวยมากนะครับ สำหรับใครที่ชอบธรรมชาติร่มรื่นนะครับ แนะนำครับ เพราะว่า ผู้คนรบกวนจะน้อยครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลเช่นสงกรานต์เช่นอะไรเงี้ยครับ ผู้คนก็จะเยอะนะครับน้ำจะใสมากนะครับ ดูความใสครับ อุ้ยได้ยินเสียงคนด้วยครับ นี่นะครับนี้ขึ้นไปรู้สึกทางเดินทางขึ้นนี้ครับก็จะขึ้นไปถ้ำได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดถ้ำป่าจะขึ้นไปข้างบนนะครับไปทางนี้นะครับเห็นบันไดไหมครับตรงนั้นบันได ขึ้นไป นะครับ ตรงนั้นนะครับ จะมีน้ำไหลออกมาจากถ้ำนะครับ คุณกุ๊กได้ที่แล้วครับได้ที่แล้ว ลองฟังดีๆนะครับเสียงเงียบมากจนได้ยินเสียงพวกสัตว์นกร้องเลยนะครับ ก็บอกว่าธรรมชาติสุดๆนะครับ ตรงนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นทางขึ้นไปนะ ถ้ำทรายทองนะครับ ข้างๆก็จะเป็นลำธารนะครับ นี้จะมีป้ายบอกไว้นะครับบอกว่าอะไรนะครับ ลองอ่านดูนะครับ ถ้ำทรายทองมีหินดอกบัว
มีปลาหมึกย่าง
นางยืนหนวดปลาหมึกย่างหนวดมังกรสับ หนวดปลาหมึกไม่มีย่าง
เอาละ
โอ้โหเราก็นึกว่าเฮ้ยใครขึ้นไปขายของในถ้ำ มีหนวดปลาหมึกย่างด้วย จะลองขึ้นไปดูไหมครับ ถ้าอยากลองขึ้นไปก็
ลองนะ
ตามผมมาครับ
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ เปลี่ยนพิธีกรบ้าง
เสียงหล่อๆ นะครับหันมานี้ ไป
เห็นไหมเห็นไหม
เราไปถ้ำทรายทองกันนะครับ ขึ้นไปดูว่า จะมีทรายอยู่หรือเปล่า
ถ้ามีทรายสีทองเราก็รวยกันเละแล้วครับ
ถ้ามีเมฆสีทองแล้วก็เป็นหงอคงนะครับ เหนื่อยไหมครับ
ลองไปดูนะครับ
คนดูอาจจะไม่เหนื่อยนะครับแต่คนขึ้น โคตรเหนื่อย <laughs> แต่ดีนะครับช่วงนี้ฟิตร่างกายมา ปั่นจักรยานนะครับช่วยได้เยอะ สำหรับใครอยู่ว่างๆนะครับก็ เชิญออกกำลังกายบ้างนะครับ ภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นี่ถ้าไม่เป็นความดันนะไม่ออกหรอก
บรรยากาศรอบๆครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง มาเรื่อยๆ
ผมบอกนะครับเดินขึ้นมายังไม่ถึงถ้ำนะครับเหนื่อยหนาวหนาวครับ
อ๋อเหนื่อยน้ำหนาวเหนื่อยแปลว่าเหนื่อยอะไรนะ
เหนื่อยหนาวหนาวครับ
เหนื่อยหนาวหนาวนี่คือเหนื่อยอะไรนะ
เหนื่อยเยี่ย
<laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับนี่คือทางลง อ้าวไหนนี่
ฮะอ๋อ ก็มีลง
ทางลง
ครับที่ก็ต้องมีลง
มีขึ้นก็ต้องมีลงใช่ถูก <sighs> เหนื่อยไหม
นะครับ ทางนี้จะไปไหนเอ่ยเหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อยเฮี้ยๆเนี่ยนะ ไปล้อมันอยู่เรื่อย แล้วกูจะเดินรอดไหมเนี่ย
จะลงได้ไหมเนี่ย
ดีนะมีหน้าตาเป็นอาวุธเลยเดินได้
ลงได้อะ
อ่ะได้ดิ
อ้าวไม่
คนหน้าตาดีเขาจะเดินได้นะ
เดี๋ยวเก็บกล้องก่อนไหม
เอาลงมา
เดี๋ยวก่อนดิเก็บกล้องก่อน
โหช้า
เดี๋ยวพลาด
ช้า
กล้องมันไม่ใช่ตัวถูกๆนะครับ พลาดเลื่อนถลายไป คนไม่เป็นไรแต่กล้องหักครับ แล้วเพื่อนๆก็อาจจะอดดูภาพสวยๆโอเคพร้อมครับ ลงยังไง
น่ะเห็นไหม
เอ้า เป็นซ้าย
ก็นี่ไงนี่
อุ้
ทำอะไรนี่ทำอะไร
มหน่อย
<laughs> ถ้ำทรายทองมันก็ต้องมีทราย
รองเท้าแม่งไม่มีดิสเบรกด้วย
นี่เห็นไหม โอนิสึกะนะครับจำไว้นะครับ
ไม่มีดิสเบรก
ดอกยางไม่มีไม่ควรนะครับ
รับได้ไหม
มาโดดมาเดี๋ยวอุ้ม ชีวิตลำบาก
ผมไม่ใช่ติ๊กเก็ตได้นะครับจะได้ลุยป่าทุกวัน
สวัสดีครับผมกุ๊กเนวิเกเตอร์
ไหนถ่ายให้ดูที่ถ้ำ
ทำนี่ไง
ลงไหม
นี่ไงลงไปอ้าวลงไปเดี๋ยวถ่ายให้
โอ้นำเลยอ่ะ
เออ
เขาเป็นถ้ำปิดหรือเปล่า
อ่ะถือ <laughs> ลงไปก็ได้วะ
แล้วจะสลับกล้องทำไมครับ
มาเที่ยวถ้ำแว่นจะใส่แล้ว โอเคครับ
โอเคไหม
ครับแค่นี้แหละ
แล้วสลับ <laughs> เอ้าแล้วล่ะ
มืด ไม่มีไฟฉาย
ที่กล้องมี
ฮะ
ที่กล้องมี
กล้อง อ้าวก็โจไม่มีนี่หว่า
เอากล้องกุ๊กไง แล้วสลับยังไงเนี่ย
ไม่มีโปรแกรม
แล้วสลับยังไง
สลับอะไร
สลับ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก่อน